สวัสดีทุกคนในตอนเช้าเลยนะผมวันนี้อยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมด 1-4 นะผมแล้วมาใส่ชุดใหม่ Elite Pass ที่เพิ่งเข้ามาประมาณวันที่1นะผมวันนี้ก็ผ่านมา3วันแล้วเนาะผมก็จะมาอัพเป็นเลเวลสูงสุดเลยเป็นชุดแบบเจลลี่เห็นใสๆข้างในแบบว่าเป็นไซบอร์กเลยทุกคนนี่เป็นแบบอะไรเนี่ยหัวใจนาฬิกาเครื่องวัดแรงดันอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมเห็นซี่โครงทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญชุดนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์เวลาเปลี่ยนปืนมันจะมีแบบแงะฟันงับงับออกมาจากข้างหลัง แล้วก็เวลายิงดาวหรือว่ายิงศัตรูได้จะมีแบบวิญญาณเข้ามาฟริ้วนะผมลอยออกมาจากข้างหลังงับออกมาโชว์ข้างหน้าหนึ่งดอกนะผมไปวันนี้ก็ก่อนไปแล้วชมเกมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเพจเติมเกมเอาไว้ด้วยครับ Red Potion บริการเติมเกมแบบมืออาชีพนะครับผมสามารถเข้าไปเติมกันได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เติมแบบ mail pass หรือว่าเติมแบบ UID ก็สามารถเข้าไปเติมกันได้ปลอดภัยการันตีเพชรไม่ refund นะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นอย่างเช่น Ragnarok PUBG ROV Free Fire Mobile Legends Valorant และเกมอื่นอีกมากมายสามารถไปเติมมาได้ บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับและยังมีบัตรเติมเกมขายเช่น Garena Shell หรือว่า Razer Gold สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะผมชำระได้ทุกช่องทางธนาคารและ True Money Wallet Red Potion และเติมเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ใต้ description ของ YouTube นะครับสวัสดีทุกคนในตอนเช้าด้วยครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น 1-4 เพราะเราจะมารีวิว skin ชุดขั้นสิทธิ์ตัวใหม่ท่านผู้ชมโอ้มาลงที่พีก็แบบว่าเจอ4ตัวเลยครับ ไหนมาลงตรงไหน ลงตรงไหนลงตรงนู่น ตัวเนี้ยเรียบร้อยไปเลยจ้าปั่นดีครับเธอ อุ้ยตรงนี้ไปข้างในได้นะครับเมื่อกี้มีเพื่อนมีตรงนี้1ตัวท่านผู้ชม ผมต้องมาเก็บปืนลูดก่อนนี่ปืนลูดเรามี1กระบอกแล้วตอนนี้คิดว่าน่าจะเจอศัตรูในไม่ช้า5 4 3 2 1ชุบกันอยู่หรือเปล่ายังไม่ชุบเหรอท่านแน่แบบเอาลากหัวคมๆไปเลยอุ้ย อุ้ยแป๊บนึงคันหน้าแล้วกดปุ่มมากระโดดอยู่กับพี่เฉยเลยแหม คนนี้ก็จะแบบปลอมตัวเป็นไก่หรือเปล่าวันนี้เขาแต่งชุดแบบว่าไม่มีอะไรเลยนะครับสองคนนี้ โอเคเดี๋ยวเก็บของมาก่อน มีของอะไรมาให้เราบ้างวะเนี่ยใบสั่นเราไม่ใช้แล้วกันครับผมลองจับ Woodpecker ดูซิว่าแบบว่าเราจะมาเล่น one shot เราจะรอดไหมครับเกมนี้ทุกคนคิดว่าเหมือนตี้นี้จะมีแค่2คนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะในร่มเนี่ยตอนแรกเราเห็น4คนเลยนะครับไปเราซื้อตาร่าสังหารเลยละกันอ้าวอยู่ตรงเนินนี้เลยเอาละเดี๋ยวเราวิ่งออกมาแล้วก็ขับรถสปอร์ตไปไล่จุกมันเลยละกันนะท่านผู้ชม อยู่ไหนวะอยู่ตรงเขตบีมาสกินะครับผมเหมือนเราจะมุ่งหน้าเบบีมาด้วยนะ เดี๋ยวพี่ให้แค่เม็ดเดียวเลยน้องเดี๋ยวรอแป๊บ อ้าวมันจะยิงกันอยู่ด้วย ยิงกับใครอยู่ก็ไม่รู้ที่โรมาอุ้ยตรงนี้มีคน โอ้โห ไม่ไหวใส่แล้วอย่างเราใส่แล้วอย่างเราไม่ไหวไม่ใช่แล้ว อัด ทุกคนครับ โอเค เกือบแล้วเกือบตายอะไรไม่รอดไม่รอด ไม่รอดแล้วมา มีเพื่อนเหรอมีเพื่อนเหรอ
Triple kill.
ไอ้หนุ่ม YouTube สวัสดีครับพ่อหนุ่ม YouTube ตั้งชื่อ YouTube อะเฮ้ย อันนี้ก็เอาไป 1หัว
Quadra kill.
สงสัยคนที่ขี้เกียจตั้งชื่อชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เก็บยาใหญ่ไม่ได้เหรอทิ้งยาเล็กได้ไหมแล้วก็เก็บยาใหญ่มาเดี๋ยวไปซื้อตาล่าสังหารกันต่อข้างล่างเลยละกันดีทุกคนดูกล่องศพโคตรเฟี้ยวนี่เป็นไงมีแบบจุดไฟไปด้วยนะครับผมเผื่อคนมองไม่เห็นเวลากลางค่ำกลางคืนนะ แต่จริง Free Fire ก็ไม่มีโหมดกลางคืนเนาะอยากให้มีโหมดกลางคืนมากเลย แบบเวลาแบบสุ่มทงสุ่มทีมอะไรอย่างงี้เอ้าตาล่าไม่มีตังค์ตายแต่มีอยู่200นะครับลืมไปเลย ตรงนี้เพิ่งชุบกันไปหยกๆร้อนๆจุดชุบตรงวีมาสกีเหมือนมันจะใช้ไปก่อนที่ผมจะมาถึงด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ airdrop ตัวนี้เพิ่งโหลดเสร็จไปเหมือนศัตรูจะมาโหลด airdrop ตรงนี้ต่อไอ้นี่โลภและนี่โลภไอ้นี่โลภ ไอ้นี่โลภมากัปตันมากับใครวิ่งมากับเพื่อนอีก2คนเลยเหรอ อีกตัวหนึ่งยังดัง ยังจะเก็บของอีกเอาไป3หัวครับผมอุ้ยมีเข็มชุบด้วย ไม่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 โอ้ยเสียดายเข็มชุบไปท่านผู้ชม ผมต้องยิงมันออกก่อนนะโซเนียตัวละครตัวนี้แบบค่อนข้างที่จะฮิตเหมือนกันนะครับเนี่ย
Dominating. Unstoppable.
เอา
Rampage.
ไปเลยแรมเพจนะครับผม ดูเหมือนว่าวงข้างหน้าจะเพิ่งชุบกันเสร็จอุ้ยใครมาข้างหลังวะ เอาโซเนียอีกแล้ว อุ้ยมันตั้งให้วอลชุบตัวเองได้ปะน่ะ แป๊บหนึ่ง ต้องพากันก่อน ไม่รู้ว่ามีเพื่อนหรือเปล่านะครับผมแต่เมื่อกี้มันมีตัวเกิดใหม่มาอีก3ตัวท่านผู้ชมแน่เป็นตี้นี่มันไปชุบเพื่อนมันนะ ไอ้ตัวนี้เดินมาจากไหนวะเนี่ยคนใช้โซเนียกันเยอะมากเลยอ่ะแล้วคือแบบว่ารู้เลยว่าโซเนียคือแบบไม่แต่งตัวเลยนะครับ แล้วตัวก็มีโดน UAV ธรรมชาติมาเกิดที่โรงงานพอดีเลยกระพริบหน่อยดิมีคนไหม ผมไปเก็บทางด้านของไอ้เครื่องดีดมาได้2อันนะผมแล้วก็ตอนนี้ผมมีเข็มชุบด้วย โอ้ผมจะตายเนี่ยตรงเนี้ยจะมีกล่องศพอยู่นะผม ในเมืองแน่นอนลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งไปพุ่งหนึ่งทีอุ้ย ซ้อนสอง ซ้อนสองโอเคเอาออกไปก่อนหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะอันตราย เดี๋ยวมันจะมีตัวสีขาวยิงเราฟรีไง ตัวนี้ชุบตัวเองไม่ได้มั้ง เอาออกจากสนามไปก่อนไหนมาดูดิเราจะแบบ headshot ได้หรือเปล่าตัวนี้นะผู้ชมอุ้ยมันไปหลบหลังเสาแล้วอะหลบหลังเสาอุ้ย ไม่ตายเหรอราชานมผงเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับเอาล่ะตอนนี้เราเคลียร์2ตัวนี้เรียบร้อยแล้วผู้ชมผมจะแบบลองปล่อยโดรนเข้าไปที่ข้างในเมืองดูนะผมมีโดรนถึง4อันเลยอะ เฮ้ยปล่อยไปเลย4อันเดี๋ยววิ่งขึ้นไปเฉียดโดรนธรรมชาติด้วยกันบนพีคนะเพราะมันมีตัวเกิดใหม่3ตัวเมื่อกี้นะผมคิดว่าอาจจะไปฟาร์มบนพีคก็เป็นไปได้ เหมือนตรงเขตวิมาสกีมันจะไม่มีคนแล้วนะบนพีคไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่บนพีคก็ไม่มีคนเหมือนกันว่ะเฮ้ยเอาล่ะเดี๋ยวเราดีดไปซื้อตลาดสังหารเลยดีกว่า ดีดไปดีป่ะท่านผู้ชมนี่ไงเรามีรถอยู่ครับหนึ่งคัน พุ่งไปดีไหมพุ่งขึ้นรถดีกว่าไป จะได้ไม่ต้องวิ่งให้เสียเวลา อุ้ยมีคนชุบกันอยู่หลังพีคนี่ไงเอาล่ะไม่ต้องซื้อเลยครับตาล่าเนี่ยเฮ้ย ผมมีชิปกันหัวมีชิปกันตัวมีปืนระเบิดครบเรียบร้อยทุกอย่างครับผมตอนนี้ของฟูจัดๆทุกคนครับผมจะตั้งเครื่องดีดแล้วก็ดีดขึ้นไปที่หลังคาข้างๆเมืองเฮ้ยข้างๆวงชุบนะครับผม มาดูกันว่าเราจะสามารถไปทันไหมโอ้ยเครื่องดีดกระดีดไม่ออก วีดบึ้มมาละ ทุกคนคิดว่าผมได้กี่หัวในเกมนี้ เฮ้ยศัตรูยังอยู่ศัตรูยังอยู่ นั่นแน่มันชุบเพื่อนมันเพิ่งเสร็จนะครับผมแล้วก็มีตัวขับรถมา คนเดิมปะวะ เอาแล้วเข้าหัว ยิงมา ยิงมาไหมฮายาโตะ ฮายาโตะชุบเพื่อนด้วยอุ้ย แล้วก็มีคนอีกไปแล้วก็มีคนอีกมันจะได้แบบว่าเจอแบบผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับเนี่ยอุ้ย เอาตัวนี้เกิดได้ยังไง น่าจะมีเกมชุบดีที่มันไม่หันมาแบบสวนตูดผมแล้วเมื่อกี้ท่านผู้ชม โอ้โห มันจะเยอะนะครับผมมันจะหลายตัวเลยท่านผู้ชม เอาละอันตรายครับอันตราย ลองปล่อยโดรนไปก่อนหนึ่งอันนะครับ ตรงหินเมื่อกี้มีคน แล้วก็ตรงนั้นก็มีคนอีกนะ เราว่าเราดีขึ้นหลังคาดีไหม เหมือนมันจะมีมากกว่าหนึ่งนะเนี่ย เหมือนเรายิงไป12ตัวแล้วผมจะไม่ได้กี่ไม่รู้ว่าได้กี่หัวพยายามจะยิงหัวรัวๆเป็นสายไฮไลท์นะผมลงหนึ่งซี่ด้วยเอาละทีนี้มันก็ขึ้นมาหากูไม่ได้นะไอ้หนุ่มถ้าไม่ชุบเพื่อนขึ้นมานั่นไงแล้วมันชุบเพื่อนขึ้นมาด้วยหนึ่งคน ลงข้างหลังเรา บ้านข้างหลังเหรอ ตอนนี้สถานการณ์เราโดนล้อมบ้านไปหมดแล้วท่านผู้ชมไม่สามารถลงจากบ้านได้นะครับ ตัวนั้นจะไปของเดิมไหมยังไม่ไปเก็บ โอ้ยเกือบตาย อย่าไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าวะ โอเค เฮ้ยเกือบตายนะผู้ชม โอ้โหไม่มีอะไรปลาแต่มันเลยอะเอาไปอันนี้หนึ่งครับเอาละกันไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง ผมไม่มีให้วอลสู้กับมันแล้วด้วยนะครับผมต้องลงไปเก็บของก่อนตอนนี้ ตั้งรอก่อนเราต้องดีลงไปนู่นนะผมบ้านแอลเพื่อแบบไปเก็บของตรงสองศพนี้จะได้ไอ้วอลมาคลองนะครับ เหมือนมันจะวิ่งเข้าไปชุบเพื่อนมันด้วยมั้ง พวกขวาไกล อุ้ยไปหนึ่งเพิ่งวางการระเบิดไปจะไปนั่งไปตัวนี้ไม่ได้ นี่ไงมันลงมาข้างหลังผมเลยทุกผู้ชม โอ้โดนเต็มเต็ม เฮ้ย ลาดครับผม ลาดไปเลยครับช็อตนี้ เอาศัตรูกำลังแบบว่าม้วนๆอยู่ด้วยตรงนั้นอ่ะดีนะกูไม่แบบว่าไม่ตุยเมื่อกี้นะครับ เก็บของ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  ต้องเข้าวงก่อนแล้วทุกคน อันตรายนะอันตรายตัวนี้อันตรายอันตรายฉุดๆเนี่ยมาถึง16 คิวแล้วว่ะผมเนี่ยต้องเล่นโซนหลังหินไปก่อนตอนนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าศัตรูเนี่ยมันจะมาตรงไหนอีก ลองก่อนลงมาก่อน ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงทุกคนเราต้องวิ่งก่อน ต้องวิ่งเข้าวงมาก่อนนะครับ เขาตั้งเร็วเร็วมากเฮ้ยหลังหินตัวนี้มีคนนี่ไง มาตั้งนี่ก่อน รอนิ่งรอนิ่งรอนิ่งขอหัวเน้นๆ ขอหัวเน้นๆเฮ้ยไม่ตาย โอ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้ซ้ำอย่างเยอะแต่ไม่ตายนะครับแป๊บนึงจริงขอก่อน เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรวะเสียงคนแปลงเป็นลิงมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราต้องดันเข้าวงก่อน อัดตัวไปก่อนละกันโอเคมันนั่งโดของมันอยู่ไอ้ต้นโดของเพื่อนใช่ไหมตอนนี้เราได้ถึง18 คิวแล้วอุ้ยตรงเสาหินมีตัว เฮ้ย โอ้ยเอ้ยเขาเล่นปืนอะไรเนี่ยปืนลูด100 เมตรละหนุ่มสงสัยไม่มีปืนอื่นนะครับอ้าวแล้วตายไปเลย เหลือ4ตัวทุกคนตอนนี้เดี๋ยวต้องเก็บของใหม่ก่อนละกันครับผมนี่ผมยังใส่จับสามไม่ทั่วทั้งตัวอีกเหรอวะเนี่ย ผมต้องทิ้งยาเล็กไปนะครับผมเพราะว่าต้องใช้ยาใหญ่เท่านั้นในตอนนี้นะผมสถานการณ์ท้ายเกมแล้ว เนี่ยอยู่ฝั่งนู้นมีตัว ฝั่งนู้นมี1ตัวตอนนี้มันกำลังแบบมันจะหาผมอยู่ 4-1 หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยอัดตัวไม่โดน ไอ้นี่วิ่งมาอย่างนี้เอาปืนลูดไปก่อนเลยแล้วกัน ชิบหายแล้วไง ทุกคนครับผมยิงไม่โดนเลย เฮ้ยมันมีเก็บชุบตัวนี้มีเก็บชุบเฮ้ยอย่าลุกอย่าลุก เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ ตัวไหนอีกวะ ตัวไหนมันมีเก็บชุบ ตัวนี้หรือเปล่าอ๋อตัวนี้มีเก็บชุบแต่ไม่ได้กดโอ้เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับผมสำหรับ14ชุดใหม่ของเราทุกคนเป็นไง